สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เห็นทางไปใกล้ทางออก ลัคนาราศีพฤษภได้โอกาสเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี โดยโหรฟองสนาน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์นะคะ ซึ่งได้มาเปิดดวงของท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภอันเนื่องมาจาก ดาวเสาร์มีการโยกย้ายจากราศีมังกรเข้ากลุ่มในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนช่อง ATube เสมอมานะคะ หากอยากให้กำลังใจช่อง ATube สามารถร่วมกดปุ่ม Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภนะคะ ให้ระวังเรื่องของฟืนไฟ ระวังเรื่องพ่อแม่ แบกภาระหนัก เป็นโชคและทุกข์ในเรื่องของการงาน เดือดเนื้อร้อนใจ รวมทั้งมีศัตรูใหญ่รบกันพาให้เดือดร้อนค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป พระเสาร์จร เทพเจ้าแห่งความระทม ตัวโทษทุกข์ การแบกภาระหนัก เนินช้าต่างๆ เข้าเดินในราศีกุม ซึ่งเป็นดินแดนของการงานหรือกิจการ รวมทั้งเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชา รวมทั้งเกียรติยศชื่อเสียงของตัวพวกท่าน รวมทั้งพ่อหรือแม่ จึงคาดว่าระยะสองปีครึ่งนี้ พวกท่านจะต้องแบกภาระหนักมากในเรื่องของการงาน หรือกิจการหลักของชีวิต เพื่อสร้างเกียรติยศชื่อเสียง ชนิดต้องเดือดเนื้อร้อนใจ เหมือนมีกองไฟในใจ หรือบางครั้งเจอกับไฟไหม้จริงๆ ทางที่เกิดในที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน รวมทั้งที่ดินรถเก๋งหรือว่ากงสีก็ได้ หรือว่าต้องไปยุ่ง หรือว่าไปแก้ปัญหากับการเรียนของคนใดคนหนึ่ง รวมทั้งแก้ปัญหากองมรดก ทรัพย์ในดินสินในน้ำ หลุมฝังศพของตระกูลเป็นต้นนะคะ และที่จะหนีไม่พ้นเลยก็คือ บางจังหวะศัตรูใหญ่รบกัน พาพวกท่านเดือดร้อนตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น นายสู้กันในที่ทำงาน พวกท่านเดือดร้อนหรือวางตัวลำบาก หรือบางคนผู้ใหญ่รบ สู้หรือขัดแย้งกันในครอบครัว พาให้ผะอืดผะอมเดือดเนื้อร้อนใจ กินลึกมากเป็นต้นนะคะ อีกทั้งยังต้องระวังเรื่องไม่คาดฝันทางด้านค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับพ่อหรือแม่ ที่กระทบทั้งท่าน หรือคู่ครอง รวมทั้งหุ้นส่วนชีวิตเช่น ไม่ว่าพ่อหรือแม่ของพวกท่าน หรือของคู่ชีวิตป่วย ก็ต้องรับภาระร่วมกันเป็นต้นค่ะ ด้านดีนะคะ ไม่ว่าผลของพระเสาร์จรจะทำให้แบกภาระหนักแค่ไหน ในเรื่องของการงานหรือกิจการของตัวพวกท่าน แต่ทางโหรนั้น พระเสาร์เป็นตัวแทนของโชค การสนับสนุน ทุน ความฝันที่เกิดในดวงจิต ศาสนา ดินแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดที่ห่างจากจังหวัดที่เกิด รวมทั้งการเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะ ฉะนั้นขอให้พวกท่านใช้ความหมายเหล่านี้ ประกอบการแก้ไขความร้ายที่จะเกิดขึ้น เช่น ถ้าจะถูกย้ายไปทำงานที่ไกลๆ ก็ต้องไปเป็นต้นนะคะ หรือมีอะไรจะยอมความเจรจากันได้ก็ต้องพยายามทำให้ดี เพราะอย่างน้อยความหมายของโชคจากการฟันฝ่าเรื่องงานและเกียรติยศ ชื่อเสียงยังคอยพวกท่านอยู่ข้างหน้าค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงของท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภ อันเนื่องมาจากพระเสาร์จรย้ายในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ